สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่ามาแนะนำรถกระบะมือสองราคาหลักหมื่นให้ได้ชมกันนะคะ คันนี้นะคะเน้นย้ำว่าขายตามสภาพตามรูปนี้เลยนะคะทุกท่าน Mitsubishi strada ค่ะ รถปี ศูนย์สาม เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะ พวงมาลัยเป็น power ค่ะ แอร์เย็น ภาษีไม่ขาด คอกแจ้งลงเล่มไว้ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ราคา เจ็ดหมื่นแปดพัน บาทค่ะ เกียร์ธรรมดา เข้าไร่ เข้าสวน บรรทุกกันได้สบายนะคะ ค้าขายก็ไปกันได้ค่ะ รถก็สามารถขับขี่กันได้อยู่นะคะ เจ็ดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น รถอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ Mitsubishi strada ปี ศูนย์สาม นะคะ เน้นย้ำนะคะว่าเจ้าของต้องการขายตามสภาพ หากท่านใดสนใจท่านสามารถติดต่อคุยเจรจากับผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปได้เลย นัดหมายไปดูตัวจริงไปทดลองขับด้วยตนเองก่อนตัดสินใจค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองนะคะ สำหรับในวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ